สำหรับ OptiPlex 7010 ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับที่ต่างกันที่ชื่อ Plus กับธรรมดาเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือใช้ CPU Core i ที่เป็น Gen 13 แล้วทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้นะครับอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงอาจจะแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมนำเครื่องทั้ง 2 เครื่องนะครับเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันซีรีส์เดียวกันด้วยนะครับคือ Dell OptiPlex 7010 นะครับมาวางคู่กันเลย นะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างนะครับหนึ่งก็คือด้านขวามือของท่านผู้ชมนะด้านซ้ายมือผมตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ลงท้ายด้วย Plus นะครับ OptiPlex 7010 Plus ส่วนด้านนี้นะครับไม่มีคำว่า Plus นะครับเขามีความแตกต่างกันหลาย ๆ สิ่งเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็จะพาเพื่อน ๆ มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราจะเลือกใช้คอมพิวเตอร์จาก Dell OptiPlex เนี่ยนะครับเราควรเลือกไปที่รุ่นไหน ก่อนที่ผมจะนำเสนอนะครับตัวพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับของเจ้า OptiPlex 7010 ด้านหน้าตัวเนี้ยนะครับผมเปรียบเทียบเรื่องขนาดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวที่อยู่ใกล้ผมตรงนี้เลยเนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นที่ลงท้ายด้วย Plus นะครับส่วนตัวนี้ไม่มีคำว่า Plus ต่อท้าย จะเห็นได้ว่าตัว Plus เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า นะครับตามสเปคเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ body เขาเนี่ยมีขนาดความจุ 18.7 ลิตรนะครับส่วนตัวนี้นะครับมีขนาดความจุ 14.6 ลิตร จริงๆที่เขาดีไซน์ไว้แบบนี้เพราะว่าตัวรุ่น Plus เองเนี่ยเขาจะ รองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้เยอะกว่าเขาก็เลยมี body ที่ใหญ่กว่า power supply ก็สูงกว่าด้วยนะฮะ โอเค ผมเปรียบเทียบซ้ายขวาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ตัวรุ่น Plus นะมี dummy ตัวนี้มานะครับ เป็นสล็อต 5.25 นิ้วนะครับเผื่อว่าใครจะไปใส่ DVD ที่เป็นแบบ full size เนี่ย เพิ่มได้ก็อัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะฮะรุ่น Plus กับไม่ Plus มีเหมือนกันก็คือตัว Optical DVD มีมาให้ที่เป็นแบบ Slim Drive ขยับลงมาปุ่มเปิดปิดตำแหน่งเดียวกันเลย มีไฟแสดงสถานะการอ่านเขียนฮาร์ดดิสก์เหมือนกัน มีช่อง Audio Universal Jack เหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันรุ่น Plus จะมีออปชันตัว SD card Reader ด้วย ขยับลงมาด้านล่างนิดนึง USB port จะเห็นว่าสีดำๆตรงนี้เป็น USB port 2.0 ทั้งรุ่นไม่ Plus และ Plus มีเหมือนกันเลย อย่างละ 2 พอร์ต แต่ว่าตัวพอร์ตที่เป็น USB สีฟ้าๆตัวนี้นะครับรุ่นที่ธรรมดาก็จะเป็น USB 3.2 Gen 1 ธรรมดา มีมาให้ 2 พอร์ต ส่วนรุ่น Plus มีสีฟ้าเหมือนกัน แต่มีช่องเดียว แต่ว่าข้างบนเป็น 10 หมายถึงว่าตัวเนี้ยเขาเป็น USB 3.2 Gen 2 แล้ว ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลเขาเร็วกว่า ส่วนด้านขวาตรงนี้นะฮะก็จะเป็น USB 3.2 Gen 2 X2 จะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่ารุ่นที่มี Plus ต่อท้ายเนี่ย USB port เขาเร็วกว่า แล้วก็มีตัว interface ที่เป็น Type C มาให้เราด้วย นะครับโอเค ส่วนรังผึ้งเนี่ยดีไซน์มาเหมือนกันเลย นะครับจะซ้ายขวาเนาะรุ่นไหนก็จะเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างก็จะมีโลโก้ของ Intel ติดมานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าในเรื่องของ CPU อีกทีแล้วกัน อันนี้อยากให้เปรียบเทียบนะครับขนาดเครื่องนะครับแล้วก็พอร์ต ที่มันมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมไล่เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ ตัว Plus จะมีตัวพอร์ต Line In มาให้ Audio Line In รุ่นธรรมดาไม่มี มีสติ๊กเกอร์ Windows มาให้ด้วยตัวนี้ก็คือว่าทั้ง 2 เครื่องเนี่ยนะครับมี Windows ที่เป็นWindows 11 Pro นะฮะตัวพอร์ตที่เราเอาไว้ต่อมอนิเตอร์รุ่นธรรมดามี HDMI มา 1 พอร์ต แล้วก็ Display Port 1 พอร์ต รวมไปถึงพอร์ตที่เป็น dummy ตรงนี้เราสามารถที่จะอัปเกรดพอร์ตได้ในอนาคต อาจจะเป็น VGA HDMI เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ตรงเนี้ยเข้ามาเพิ่มได้เป็น option นะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่น Plus Display Port ให้มากกว่าเยอะเลย Default นี่ให้มาเลย 3 พอร์ต ส่วน HDMI ตรงนี้ไม่ได้เป็น Default เป็น option นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยเราก็ใส่ option มาเผื่อว่าบางท่านใช้กับจอมอนิเตอร์รุ่นที่ต้องการ interface ที่เป็น HDMI ก็ตอบโจทย์เลย คราวนี้เทียบลงมาด้านล่างนิดนึงตัว USB port รุ่นที่เป็นรุ่น Plus นะครับจะเป็น 3.2 มาให้เราทั้งหมด 3 พอร์ตแล้วก็จะมีตัว 3.2 Gen 2 มาให้เราอีก1พอร์ต ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดา ตัวนี้จะเป็น USB 3.2 ธรรมดา 2 พอร์ต ไม่มีรุ่นที่เป็น Gen 2 มาให้ พอร์ต USB 2.0 มีมาให้ 2 พอร์ตเท่ากัน นะครับ รวมไปถึงพอร์ต Network ที่เราเชื่อมต่อ Ethernet นะครับ อันนี้ก็จะมีความเร็ว1 Gigabit ก็จะมีมาให้อย่างละ 1 พอร์ตเท่ากันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสล็อตที่มีให้เราอัปเกรดเนี่ยนะครับ ถ้าลองนับดู 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 เท่ากันเลย นะครับ ทั้ง 2 เคสนี้สามารถอัปเกรดการ์ดได้นะครับ ประมาณ 4 การ์ดเท่าๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัว interface ที่เชื่อมต่อเนี่ยนะครับมันแตกต่างยังไง รุ่นธรรมดาตัวนี้นะมีตัว option ที่เราใส่เป็นตัว wireless card มาให้ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้ด้วยนี่นะครับ เป็นอุปกรณ์ เอาไว้ให้เราต่อ นะครับ วางเสาอากาศนะครับ ตรงนี้แล้วก็ต่อสายเข้าไปนะครับ วางเสาอากาศในจุดที่เหมาะสมนะครับทำให้อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรับส่งสัญญาณพวก wireless นะครับได้ดีขึ้นนะอันนี้เป็น option รุ่นนี้พอดีบิวมา ก็เลยจะเห็นว่ามันมีความแตกต่าง แต่จริงๆทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก option การ์ดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ส่วนด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็น power supply นะครับหน้าตาอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ปกติรุ่นที่เล็กกว่าเนี่ยกำลังไฟเขาจะน้อยกว่าด้วย นะครับก็จะไม่ได้มีช่องระบายอากาศ ไม่ได้มีรังผึ้งเพิ่มเติม ส่วนรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาเขาดีไซน์ให้มีรังผึ้ง เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจำนวน power เนี่ยกี่วัตต์ผมจะเปิดเคสให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ทีนี้ส่วนที่แตกต่างอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ วิธีการเปิดฝาเคส รุ่นที่เป็น plus เนี่ยเราสังเกตว่าจะมีสีฟ้าๆอมม่วงๆเนี่ยนะครับสามารถที่ดึงลงมาแล้วสไลด์เคสอันนี้เปิดได้ละ เห็นไหมครับก็เปิดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ต้องขันน็อตนะครับพอดันกลับเข้าไปมันก็ล็อกเลย แต่รุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีน็อต 2 ตัว เราต้องเอาไขควงขันน็อตออกก่อนก่อนที่จะสไลด์ฝาเคสออกมา ก็เป็นความแตกต่างกัน นิดหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกที่เหมือนกับให้เราเอาไว้ใส่กุญแจล็อก ได้เหมือนกันเลยทั้ง 2 รุ่นนะครับ แล้วก็มีตัว Kensington Lock ด้วย นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะมี คล้ายๆกันนะครับ ก็จะต่างกับวิธีการเปิดเครื่อง รุ่นที่เป็นพัดไม่ต้องใช้น็อตไม่ต้องใช้ไขควงนะครับ สามารถที่จะเลื่อนเปิดเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่าเปรียบเทียบภายในกันเลยนะครับ ตรวจสอบภายในกันเลยทั้ง 2 รุ่นเนี่ยว่ามีอะไรที่แตกต่างกันอีกบ้างครับ เรามาเริ่มจากตัว CPU ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเอ๊ะทำไมตอนเรารีวิวด้านหลังเครื่องเนี่ยรุ่นที่เป็นธรรมดาเนี่ยมันถึงไม่มีพัดลมนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะมี Air Duct มาให้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ตัวนี้นี่นะครับเขาจะใช้พัดลม CPU นะครับในการต้องบอกว่า ดูดลมนะครับความร้อนออกจากตัวเครื่องไปเลยนะครับผ่าน Air Duct ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีตัว พัดลมของเครื่องนะครับใช้พัดลม CPU ในการดึงความร้อนออกไปนะครับ จะแตกต่างกับรุ่น Plus ตัวนี้ จะมีพัดลม 2 ตัวนะครับก็คือพัดลมจาก CPU นะครับแล้วก็ System Fan ตัวนี้นะครับที่จะดึงความร้อนออกจากตัวเครื่องนะอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นการลดต้นทุนนิดนึง ใช้พัดลมตัวเดียวนะครับกับรุ่นพัดใช้พัดลม 2 ตัวนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว Hard Disk บ้างดีกว่านะครับ แบ่งเป็น 2 แบบนะครับดิสที่เป็น M.2 กับดิสที่เป็นจานหมุนนะครับที่วิ่งผ่านพอร์ต SATA เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว สล็อต M.2 ก่อนละกันนะครับ ตัวเครื่องที่เป็นรุ่น Plus นะครับจะมีสล็อต M.2 อยู่ 4 ช่องนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เรารีวิวเนี่ยตัวนี้ใส่ดิสขนาด 256 กิกมา แล้วนะครับเป็น solid state 1นะครับ2นะครับ3แล้วก็4นะครับอาจจะมองยากนิดนึงสล็อตที่ 4 สายไฟบัง รุ่นเนี่ยให้ M.2 มาเลย 4 สล็อตนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะ dedicate สล็อต1นะครับซึ่งสล็อตตัวนี้นะครับเอาไว้รองรับการใส่ตัว controller wireless นะครับจริงๆเขามีตัวภาษาอังกฤษกำกับมาให้เราด้วยนะแต่ว่ารุ่นนี้เองเนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัว wireless มาให้นะครับก็เลยจะมีสล็อตเหลืออยู่ 3 สล็อตเปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดา นะครับรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีสล็อต M.2 มาให้ 2 สล็อตอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็ใส่ดิสขนาด 256 กิกมาแล้ว 1 ตัว แล้วก็อีก 1 สล็อตอยู่ตรงนี้ แต่ว่ารุ่นเนี่ยเขามีตัว wireless มาให้เราแล้วนะ wireless card ตัวนี้ ซึ่งเขาก็เชื่อมต่อนะครับไปยังด้านหลังเครื่องนะครับที่ผมได้รีวิวไปก็คือไปต่อพวกเสา antenna เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ต่อเสาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดสัญญาณรบกวนภายในพอสมควรนะครับ อันนี้คือความแตกต่างแรกนะครับสล็อต M.2 มีมาให้ไม่เท่ากัน 4 พอร์ต 2 พอร์ตครับ ขยับมาดูพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็นแบบ SATA กันบ้างนะครับ รุ่นที่เป็น Plus ตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 พอร์ตเลยนะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาก็จะรองรับการติดตั้งอุปกรณ์ 4 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ในเครื่องตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้ ต่อกับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SATA 3.5 นิ้ว 1 ลูกนะครับ ติดตั้งด้านบนเครื่องนี้เลยนะครับ พอสีขาวตัวนี้ นะครับ ติดตั้งกับตัว Slim DVD ของเรานะครับ ใช้ไปแล้ว 2 พอร์ตนะครับอันนี้อีก 2 พอร์ตที่เหลือเนี่ยจริงๆเป็น option นะครับ ในอนาคตถ้าเราใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเนี่ยนะครับ เราสามารถใส่ดิสก์ 2.5 ได้อีก 2 ลูกบริเวณตรงนี้ ซึ่งสายไฟ ให้เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่น Plus นะครับมี SATA ให้ 4 พอร์ตนะครับ ใส่ device ที่เป็น SATA ได้ทั้งหมด 4 ชิ้น แต่ว่าอย่าลืมหัก DVD ไป 1 ตัวก็จะใส่ดิสก์เพิ่มเติมได้ 3 ลูกนะครับ เปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดาตรงนี้ พอร์ตก่อนเลยนะครับ พอร์ต SATA เนี่ยจะมีมาให้เราแค่ 3 พอร์ตเท่านั้นนะครับ พอร์ตสีน้ำเงินตัวนี้ต่อกับฮาร์ดดิสก์ ที่อยู่ด้านหลังเครื่องตรงนี้ไปแล้ว 1 พอร์ตนะครับ ขออภัยครับดิสก์ตัวนี้อยู่ด้านหน้าเครื่องนะเดี๋ยวทุกท่านจะสับสน สีน้ำเงินเนี่ยต่อดิสก์ 3.5 นิ้วที่อยู่ด้านหน้า สีขาวต่อกับ Slim DVD ที่อยู่ด้านบนเครื่อง นะครับ แล้วก็จะเหลืออีก 1 พอร์ตนะครับรองรับการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ได้อีก 1 ลูกนะครับ เข้าใจว่าจะติดตั้งบริเวณตรงนี้ ซึ่งอาจจะต้องมี option ในการยึดฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับว่า SATA พอร์ตเนี่ยไม่เท่ากัน รุ่นนี้มี 4 รุ่นนี้มี 3 อย่าลืมหักลบไปอย่างละหนึ่งที่เราใช้กับ DVD ไปที่เหลือเราสามารถไปต่อกับตัวฮาร์ดดิสก์ได้ โอเคนะครับอ่ะคราวนี้มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งแล้วกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นความแตกต่าง ที่ชัดเจนของตัว plus กับตัวไม่ plus ก็คือ Memory นะครับ Memory ในรุ่นเครื่องที่เป็น plus เนี่ยจะมีให้เราทั้งหมด 4 ช่องรองรับ Memory ที่เป็นแบบ DDR5 เรียบร้อยแล้ว bus speed สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,400 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งรุ่น Plus เนี่ยรองรับความจุสูงสุดอยู่ที่ 128 กิกะไบต์นะครับผมใส่ Memory อย่างกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ DDR5 ด้วยนะครับ อันนี้speed เยี่ยมความจุสูงนะครับ ก็เป็น option นะ ใครอยาก config Memory เยอะๆก็แจ้งเซลล์เข้ามาได้นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดา สล็อต จะหายไปเลยนะครับ จาก 4 สล็อตเหลือแค่ 2 สล็อตเท่านั้นนะครับ แล้วก็รุ่นเนี่ยยังใช้ Memory ที่เป็นแบบ DDR4 อยู่ สูงสุดอยู่ที่ 64 กิกะไบต์ก็คือแถวละ 32 กิกะไบต์เท่านั้น ตัว speed เองก็จะต่ำกว่า เพราะว่า DDR4 เนี่ยอย่างที่เราใช้งานการ bus จะอยู่ที่ประมาณ 3,200 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องความเร็ว ความจุจำนวนสล็อตแตกต่างกันครับ นะฮะ ขยับมาอีกนิดนึงดีกว่าเรามาดูในส่วนของตัวสล็อต PCI ที่มีให้ได้ใช้งานกันบ้าง เริ่มต้นจากรุ่น Plus นะฮะ สล็อตตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลย เพราะว่าเขาเป็น PCI Express X16 ที่เป็นแบบ Gen 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ จะแตกต่างกับรุ่นธรรมดานะครับที่สล็อตเหมือนกันเลยสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น X16 Gen 3 อยู่ เพราะฉะนั้นมี X16 Interface มาให้เหมือนกัน แต่ว่าคนละ Gen กันความเร็วต่างกันคราวนี้ สล็อต PCI ธรรมดานะครับ รุ่น Plus มีมาให้ นะครับ รุ่นไม่ Plus เหมือนโดนถอดออกไปนะครับ เห็นรอยบัดกรีอยู่ตรงแผงวงจรแต่ว่าไม่มีให้เราใช้ นะฮะ รุ่น Plus นะครับมี สล็อต PCI นะครับที่เป็นสีดำๆตัวนี้ อยู่ 2 สล็อตตัวนี้เป็น X4 ตัวนี้ X1 แต่ว่าทั้ง 2 สล็อตเนี่ยกลับมาวิ่งที่ Gen 3 ความเร็วอยู่ที่ Gen 3 ทั้ง 2 สล็อตเลย เปรียบเทียบกับรุ่นธรรมดานะครับ จะมี interface ที่เป็น X1 มาให้ 2 พอร์ต2พอร์ตเนี่ยก็วิ่ง Gen 3 นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับ ชัดเจนอย่างแรกก็คือ รุ่น Plus นะครับ X16 เป็น Gen 4 อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็มีสล็อต PCI ธรรมดามาให้เราได้ใช้งานด้วย นะฮะโอเค ส่วนท้ายๆและภายในตัวเครื่องก็คือตัว power supply นะครับ จะเห็นว่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นที่มีให้เราได้เลือกใช้เนี่ยจะแตกต่างกัน รุ่นธรรมดานะครับ ตัวเนี้ยกำลังจะอยู่ที่ 180 วัตต์ แล้วเขาก็จะมี option เป็น 300 วัตต์ให้เราด้วย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น plus เริ่มต้นที่ 250 วัตต์ แล้วก็มี option ขนาด 500 วัตต์ให้เราได้เลือกใช้นะครับ สังเกตได้เลยว่า power supply เนี่ยมีกำลังจ่ายไฟที่สูงกว่า ผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วแหละนะครับ ภายในหลักๆนะครับ ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นความ แตกต่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ทีนึงแล้วกันนะว่าไฮไลท์จริงๆทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ สำหรับ OptiPlex 7010 ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับที่ต่างกันที่ชื่อ Plus กับธรรมดาเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือใช้ CPU Core i ที่เป็น Gen 13 แล้วทั้งคู่เลยนะครับ แต่แตกต่างกันชัดเจนรุ่น Plus นะครับรองรับ Core i7 และ i9 นะฮะส่วนรุ่นธรรมดาไม่รองรับนะครับ Memory นะครับ รุ่น Plus นะครับ DDR5 รองรับความจุสูงสุด 128 รุ่นธรรมดา DDR4 รองรับความจุสูงสุด 64 GB นะครับสล็อตที่ใส่นะครับไม่ว่าจะเป็น Disk M.2 นะครับก็ต่างกันนะครับรุ่น Plus มี 4 รุ่นธรรมดามี 2 นะครับพอร์ต SATA รุ่น Plus มี 4 เช่นกัน ส่วนรุ่นธรรมดามี 3 นะครับกำลังของ power supply แตกต่างกันรุ่น Plus จ่ายไฟได้เยอะกว่านะครับสล็อต PCI Express X16 มีเหมือนกันแต่คนละ gen รุ่น Plus เป็น Gen 4 รุ่นธรรมดาเป็น Gen 3 การใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆเนี่ยรุ่น Plus ก็จะใส่ได้เยอะกว่าไปด้วยเนื่องจากขนาดตัวที่เขาใหญ่กว่านะครับทั้งหมดก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับสำหรับตัว 7010 นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเนี่ยน่าจะครบถ้วนนะครับทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยตัดสินใจเลือกเครื่องนะครับมาใช้ในสำนักงานได้นะครับใครต้องการสเปคแรงๆไปรุ่นนี้เลยนะครับหรือว่าต้องการพอร์ตเชื่อมต่อเยอะไปรุ่น Plus เลยนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อฝ่ายขาย QuickServ นะครับหรือว่าต้องการให้เรา Customize สเปคต่างๆก็แจ้งทีมงานนะครับฝ่ายขายเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ